ขอบคุณ ที่
เฮ้ยพี่
ได้รู้จักเจนนี่ด้วย แล้วก็เป็นของขวัญถึงแม้จะไม่เยอะไม่น้อย
แต่ให้แล้วไม่เอาคืนนะ
ให้ด้วยใจให้ด้วยใจ เลย
ไม่ใช่คอนเทนต์
ให้ด้วยใจให้ด้วยใจ
ให้แล้วไม่เอาคืนนะไม่ใช่คอนเทนต์นะแล้วก็ผู้ชมทางบ้านที่ห้าแชร์นะคะเดี๋ยวน่าจะแจก ห้าพัน บาทค่ะ
ผมบอกเลยนะครับว่าคู่นี้เป็นคู่ที่แม้เวลาสั้นๆที่ได้รู้จักกันกับน้องยิวนะฮะและน้องเจนนี่รู้จักมาสักพักหนึ่งแล้ว น้องเจนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้น้องยังเป็นน้องที่น่ารัก และเป็นน้องที่รู้สึกว่าโตขึ้นในทุกๆวันในทุกๆวีคทุกๆปีด้วย และความรับผิดชอบหรือคำพูดอะไร แล้วแต่เวลาพูดออกมา เจนเหมือนแม่คนหนึ่งของบ้านของของของบ้านได้หมดและสดชื่น
ใช่ อืม
เออเป็นบุคคลที่เออน่าเรียกว่าน่ารักนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆนะครับ ตั้งแต่มีครอบครัวนะครับ มีลูกนะครับ แล้วก็การอยู่กับ ในโซเชียลยังไง การพูดคุยยังไง ตอบโต้ยังไงมันเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็รู้สึกว่าน้องโตขึ้นเก่งมากๆนะครับยินดีด้วย
ขอบคุณ